สำหรับทางด้านนะครับนายธีรนัยนบตะลุ่งครับเพิ่นเป็นขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเพิ่นกะได้นำสื่อมวลชนนะครับทดลองขึ้นรถเมล์ซ่านต่ำหรือ Low Floor นะครับพลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหมาะสำหรับนะฮะนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายนะครับ
ค่ะ
และกะนำมาบริการรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับจำนวน สามสิบ คันบริการรับส่งนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกสนามที่ สิบเจ็ด ในรายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม ครับโดยนะฮะกสิให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับในช่วงการแข่งขันแบ่งออกเป็นสามหลักสายเลยเด้น้องแตง
ค่ะ มีสายหยังแหน่ค่ะ
สายหนึ่งสายที่หนึ่งนะครับก็คือจากท่าอากาศยานบุรีรัมย์นะครับไปฮอดแยกภัทรบพิตรไปฮอดบุรีรัมย์คาสเซิลนะครับสายที่สองนะครับจากสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับไปฮอดบุรีรัมย์คาสเซิลและสายที่สามนะครับจากสถานีขนส่งบุรีรัมย์ครับไปฮอดสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประตูที่สองนอกจากนี้นะครับก็ยังได้มีการนำรถ
ค่ะ
อี วี นะครับหรือรถโดยสารขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
จำนวน สามสิบ คันกันเลยเด้
ค่ะ
คอยรับส่งนักท่องเที่ยวในส่วนโตเมืองนะครับและก็มีผู้จอดรถไว้อยู่ริมทางและก็จุดจอดนะครับผมที่ไล่ทางนะฮะเพื่อเข้ามายั่งสนามช้างนะครับโดยแบ่งออกเป็นสองลูปนะฮะนั่นก็คือเส้นทางระหว่างวงเวียนรัชกาลที่หนึ่งผ่านแยกภัทรบพิตรมาที่บุรีรัมย์คาสเซิลนะครับและกะเส้นทางแยกภัทรบพิตรไปยั่งแยกกระสังน้ำนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่ารถ อี วี นะครับผมเพิ่นก็ได้จัดไว้ให้นั่นนะครับแต่ละคันนี่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สามสิบเอ็ด ที่นั่งได้ได้แต่ง
ค่ะ
และก็มีหม่องยืนอยู่ที่ ยี่สิบแปด ที่ยืที่ยืนนั่นเองนะครับพร้อมทั้งมีทางขึ้นสำหรับคนพิการนำ
อืม
และกะในแต่ละรถแต่ละคันนะครับก็สิมีอาสาอาร์คมีนะฮะไว้ถ้าคอยอำนวยความสะดวกนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวไว้เพื่อสอบถามเส้นทางหรือขอความช่วยเหลือต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งจุดจอดแต่ละจุดนะครับก็สิมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการด้านข้อมูลนะฮะในการแข่งขันจุดขึ้นลงนะครับนะฮะพร้อมทั้งให้บริการฟรีนะครับบ่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
อืม ค่ะ
ส่วนเส้นทางนะครับในการเดินรถทั้งหมดนะครับกสิผ่านจุดสำคัญสำคัญและก็สถานที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะครับรอบตัวเมืองบุรีรัมย์เลยเพื่อบริการนักท่องเที่ยวและแฟนมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่เข้ามาชมการแข่งขันนะครับจะบริการตั้งแต่สองโมงเช้า
ค่ะ
ยาวไปฮอดสี่ทุ่มของทุกมื้อกันเล้ยนะฮะบริการยาวกันเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับรถทุกคันนะครับก็สิติดป้ายประชาสัมพันธ์ติดต่อสอบถามนะครับโดยวิธีสแกน
โอ
คิว อาร์ Code อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่ซ้ำที่ต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับโดยมีผู้ดูแลระบบนะครับคอยตอบคำถามนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยแต่ง
ค่ะ
นะฮะ